AKA 2FUNNYkiller.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to the Lamda Life Flow by 2FUNNYkiller. I'm a represent from the Lamda Life Flow. You know? People, ladies and gentlemen, you can listen to me? Okay, let's get it. มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ควบคุมอารมณ์และใช้ความโกรธเกรี้ยวเป็นตัวแปรและไม่ควบคุมตัวเองจนทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นตามมาเคยไหมที่โดนกระทืบเพราะแค่มองหน้า หรือไม่ก็โดนด่าทั้งที่แค่มองหน้า หรือไม่ก็เดินชนกันทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจแต่เรากลับโดนด่าซึ่งนั่นก็เป็นเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้จักควบคุมจิตและปล่อยให้ความโกรธเกรี้ยวควบคุมร่างกายจนทำในสิ่งที่ไม่ควรทำกลายเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวคนทำสาเหตุนั้นง่ายๆก็คือเกิดจากอารมณ์และความฉลาดในการจัดการอารมณ์ของมนุษย์ที่ส่วนใหญ่จะไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ Can you control your emotion? ถ้าใคร control emotion ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายและมันก็ไม่ได้ยาก เลย อ๋อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้ควบคุมจิตใจพลักธรรมสติปัฏฐานสี่ We humans should you about to control emotion, not let them control และควรควบคุมไม่ใช่ระเบิดออกไปมั่วๆเพราะมันสามารถส่งผลกระทบได้ You should be able to control yourself, yeah. การตั้งสติกำหนดพิจารณากายให้รู้เห็นตามเป็นจริงว่าเป็นแต่เพียงรูปกำหนดพิจารณาเวทนาให้รู้เห็นตามเป็นจริงว่าเป็นแต่เพียงเวทนากำหนดพิจารณาจิตให้รู้เห็นตามเป็นจริงว่าเป็นแต่เพียงจิตกำหนดพิจารณาทำให้รู้เห็นตามเป็นจริงว่าเป็นแต่เพียงธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนจึงไม่ควรยึดถือสิ่งเหล่านั้นการบริหารจิตโดยการตั้งสติกำหนดพิจารณากายในอิริยาบถนั่งกำหนดลมหายใจเข้าออกที่เรียกว่าอานาปานสติซึ่งอานาปานสติเป็นสิ่งสำคัญในเบื้องต้นของการพัฒนาจิตและสิ่งที่สูงสุดในการพัฒนาจิตคือการเจริญปัญญาเป็นการใช้ความคิดด้านที่ดีประหารความคิดด้านที่ไม่ดีซึ่งทางธรรมเรียกว่าการใคร่ควรพิจารณาสอนจิตไม่ให้หลงในสิ่งที่บัญญัติซึ่งเกิดขึ้นจากความคิด องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้ควบคุมจิตใจพลักธรรมสติปัฏฐานสี่ We humans should you about to control emotion, not let them control และควรควบคุมไม่ใช่ระเบิดออกไปมั่วๆเพราะมันสามารถส่งผลกระทบได้ You should be able to control yourself, yeah. เมื่อเริ่มรู้เห็นความคิดที่เกิดขึ้นความพอใจและไม่พอใจในสิ่งนั้นก็จะจางหายไป การใช้ความคิดอย่างถูกวิธีและมองสิ่งต่างๆ และนำมาพินิจพิจารณาค้นคว้าสืบหาเหตุผลในสิ่งนั้น หรือนำไปแยกแยะทำการวิเคราะห์ด้วยความคิดอย่างเป็นระเบียบจนสามารถเข้าใจและเห็นแจ้งในสิ่งนั้นๆ ซึ่งใช้กันโยนิโสมนสิการเป็นการพิจารณาเพื่อให้เห็นความไม่มีแก่นสารหรือความไม่เป็นตัวตนที่แท้จริงของสิ่งทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้จนสามารถเข้าใจและเห็นแจ้งประจักษ์ในสิ่งนั้นๆตามความเป็นจริงของธรรมชาติ Can you control your emotion? Yeah. Mr. 2FUNNYkiller Emotion control man, yeah. Lopburi flow and Lamda Life flow.